สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ
สวยจริงๆเลย
มารับชมบรรยากาศนะคะ
จุดไหนไม่ได้นะได้แค่จุดนี้
พระจันทร์ขึ้น แล้วก็
ไปไหนแล้วโอ้
แปลกประหลาดมากเหมือนมองว่าองค์ปู่คาบแก้วนะคะ
โอ้โอ้ อืม
ต้องเป็นมุมนี้มุมนี้ได้มากๆเลย
สวยงามสวยงาม นะครับ FC อ่ะก็เป็นปรากฏการณ์เนาะ
อุ้ยสวยจริงๆเดี๋ยวนะย่าหนิงย่าหนิงสวยมากๆโอ้โหต้องเป็นมุมนี้เท่านั้น
เออมุมนั้นเท่านั้นมุมนี้เท่านั้นโอ้โหเป็นแสงออกเลยเนาะ
เออต้องเป็นมุมนี้เท่านั้นเหมือนมาก
แส งออกเลยโห
กล้องนี้จะมีรังสีออกมาถ้ากล้องนี้
เหมือนมากเหมือนมาก
เออ
กล้องคุณมีรังสีด้วยเหรอ
เห็นไหม
เออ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 เอาของใครจะไม่มีรังสี
โอ้ อุ้ย อุ้ยของค่อยไม่มีทำได้ไหม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยขยาย
ของย่าหนิงก็มีรังสี
มีรังสี
มีกล้องค่อยกล้องเดียวที่ไม่มีรังสี
โอ้ยมีรังสีเดี๋ยว อุ้ยมี
อุ้ย
สวยงามเนาะ
รังสีมีรังสี
กล้องค่อยกล้องเดียวเท่านั้นที่ไม่มีรังสี
นี่
อุ้ยของคุณเต่าก็มีรังสี
มีรังสี นี่โอ้ย
กล้องใครใครก็มีรังสีเหลือแต่กล้องค่อยกล้องเดียวไม่มีรังสี
มีรังสีกันนั้นเลย
เขาต้องไปซื้อกล้องมาใหม่แน่ๆเลย ว่าแล้วเราก็ต้องไปหาซื้อกล้องใหม่
สวยงามนะครับ FC
พูดเล่นนะคะอุ้ยสวยค่ะ ต้องเป็นมุมนี้เท่านั้นนะคะมุมเดี๋ยวเราเข้าคิวกันอยู่นะคะตอนนี้
อ่ะ ไม่ธรรมดา
<laughs>
ถือว่าเป็นอะไรที่โอเค
เรากำลังเข้าคิวกันอยู่นะคะ
เราคิวก็ถ่ายไม่เลิกไม่เลิก
เข้าคิวกันเอาเข้าคิวกันทำมุมนะคะ
เอาแล้วที่เราจะขึ้นไลฟ์ก่อนทีนี้
มุมที่ปู่คาบแก้วค่ะ
ขึ้นไลฟ์ก่อนแล้ว
โอ้มามุมนี้ไม่มีเลย
มุมนี้ไม่มีเลยเหรอ
รอสวดมนต์ปู่
มันต้องเป็นมุมเฉพาะเนาะ นี่มุมเฉพาะเลยโอ้ มุมนี้ก็ยังไม่ได้เท่าไหร่นะคะต้องเป็นอีกมุมนึงมุมที่หนูนายืนอยู่นี่นะคะถ่ายคลิปอยู่นี่นะคะ เป็นมุมที่หนูนาถ่ายคลิปอยู่นี่นะคะใช่เลย
อัศจรรย์มุมนี้อัศจรรย์มากเลยนะคะ
โอ้โหอัศจรรย์มุมนี้มากเลยนะคะเดี๋ยว กำลังเข้าคิวอยู่เนาะมุมนี้เท่านั้นถึงจะได้
อะไรหนูนาของก้อยทำไมไม่เป็นนะ
ค่ะ
เอา
โอ้โห
หนูนาทำไมเป็นอย่างนี้นะ
ของค่อยไม่มีอันนี้เลยฮะ
มันทำไมถึงเป็น สร้างรายได้ทำไมคือ
เปิดสร้างรายได้ไม่ได้เหรอ
เอาอะไรเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้หนูนะ
วิสวยมากสวยมากค่ะสวยมาก ต้องเป็นมุมที่ค่อยยืนอยู่นี่ ได้เลยเหมือนมากเลย นี่นะคะ
เห็นไหมอ่ะไหนดูสิ
นี่ สวยมากๆเลยนี่เห็นไหม
อ่ะมาเอามา
ใช่เลยเนาะ
เดี๋ยวเอามา
ใช่
เออมายะดิง
เดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายก่อน
นี่ แต่ว่าไลฟ์ยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวไลฟ์ขอเข้าคิวก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยว โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวหาใหม่
ถ่ายคลิปอยู่
ไลฟ์ก่อนหาใหม่ เดี๋ยวจุดไหนนะ
โอ้สุดยอดเลยนะคะนี่กล้องของคุณทะลุจักรวาล
โอ้
ปาก
กล้องคุณเต่า
เอาใหม่
โอ้
กล้องของย่าหนิงประกายเจริญเจิดจ้า
เอาใหม่เอา
ไม่ทะลุจักรวาลจักรยานเลยใช่ไหมคะ
ยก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  โอ้ทันอยู่
ทันเนาะ
ค่ะ
ทัน
เอาแล้วเนาะโอเคเนาะ
เออ โอเคนะคะมาดูกันค่ะไม่ได้ไปสวนผักนะคะชมองค์ปู่อยู่นะคะ
เออ อะไร <laughs> ดู องค์ปู่กำลังสนุก
<laughs> กำลังสนุกนะคะกล้องค่อยมันกล้องโหลโหล 3,000 กว่าบาทเอง
ดูองค์ปู่กำลังสนุกค่ะ ตอนนี้ค่ะ
3,900เองอย่าถือสานะคะกล้อง 3,900นะคะของพี่ต่อธนวัฒน์ นะคะ
บังไหมบังไหม
นี่ก็สวย
บังอยู่แต่ว่าไม่เป็นไร
โอ้ตัวนี้สวยนะภาพนี้สวยนะนี่
เออสวยสวยสวยค่ะ
บังบอกขอเก็บกลับกัน
เก็บได้เลยค่ะเก็บได้เลย
หนูนะถ้าเราจะถ่ายเป็นภาพไว้ภาพนิ่งไว้ทำไงนี่
ของอันนี้ถ่ายไม่ได้ค่ะไลฟ์สดถ่ายไม่ได้อุ้ยของย่าหนิงมีแสงประกายงามมากเลย
อ๋อ โอ้มีแสงสีม่วง
ทำไมของพระย่าหนิงเห็นพระองค์ปู่ด้วยอ่ะเห็นตัวองค์ปู่ด้วยอ่ะ
เห็นหมดเลยเหรอนี่
ทำไม กล้องย่าหนิงเห็นไกลจัง เห็นไกลมากเลยเนาะ
เห็นไกลมากเลยสวยด้วย
ใช่ กองเลนกล้องย่าหนิงสวยจังเลยยี่ห้ออะไรเหรอย่าหนิง
ไอ
ซัมซุง
ซันทุง
กี่บาทเหรอ
12,000
โอ้
นี่ค่ะ
3,900
มาดูค่ะ มาดูองค์ปู
เอาของพี่ต่อธนวัฒน์ 3,900นะคะอย่าถือสานะคะพี่น้อง
่ มาดูองค์ปู่นะคะองค์ปู่
เวลาภาพออกมามันจะไม่เหมือนกันนะคะ
คาบแก้ววันนี้
เราต้องใช้ความพยายาม
อยู่กับ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามเราก็จะอยู่ที่นั่นนะคะ
นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ มาดูค่ะ เข้ามาดูสวยงามมากเลยนะคะ
เราจะยังได้มุมเดิมอยู่หรือเปล่านะคะมาดูนะคะ มาลุ้นว่ามุมเดิมยังอยู่ไหมว้าวว้าว
นี่มุมนี้นะอยู่นี่มุมนี้นะนี่ มาอยู่มุมเดิมมาอยู่มุมนี้แล้วนี่
ว้าวไม่ได้ไปสวนผักแน่ๆนะคะ
มาอยู่มุมย่าหนิงแล้ว
เหรอ
โอ้ยสี
พระจันทร์เคลื่อนมาแล้วใช่ไหม
นี่มาดูสิมาดูเข้ามาดูช่องย่าหนิงนี่ สีม่วงด้วย
โอ้
หนูนามาดูจริงๆสวยจริงๆนะหนูนานี่นี่นี่
อันนี้ที่มุมของย่าหนิงแล้วเหรอโอ้สวยสวยสวย
นี่หนูนานี่
ภาพย่าหนิงเห็นไกลเนาะ เห็นไกลมากเลย
นี่
โอ้
นี่สวยมากเลย
โอ
ส้วยกว่าของเจ้าเห็นไหมหนูนาของเจ้าผัด
เหรอ เอาค่อยจะลงช่องของพี่ต่อก่อนนะคะขออนุญาตลงช่องของพี่ต่อและถ่ายใหม่นะคะ
นี่เจ้าดู
ขออนุญาตนะคะ
ของค่อยไหมหนูนา
ขอบพระคุณค่ะทุกท่านที่รับชมด้วยกันนะคะเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะคะช่องหนูนาก็ขึ้นอยู่
ป้าสวยจังเลยของยายหนิงน่ะ
อุ้ยสวยอยู่นะคะ คุณน้ำพรขอบคุณค่ะ
โอ้โห
คุณชมพู่สวมี่ขอบคุณค่ะสาธุสาธุนะคะ
มาดูสิคะ สวยจริงๆเลย
ขอได้โชคได้ลาภนะคะขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีวาสนาค่ะ
ค่ะ คุณปูสวยมากค่ะค่ะสวยมากค่ะคุณปูค่ะ
คุณโปโป้บอกสวยสวยสวยคุณเหลาคำแสงแก้วด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้โหมาดูค่ะ มาดูกันค่ะสวยงามแท้ฟ้าสีม่วงค่ะ
ขอบคุณคุณยุพานะคะขอบคุณคุณพัฒนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณเกียรติชยานะคะขอบพระคุณคุณหวานหวานค่ะขอบคุณคุณก๊อตอัพเมอร์ค่ะ
ทุกคนมาดูค่ะ อะไรถึงจะสวยขนาดนี้คะ
เดี๋ยวหนูนาขึ้นใหม่นะคะของช่องพี่ต่อธนวัฒน์นะคะคุณวันวันสวัสดีจ้า
ฟ้าสีม่วง แล้วก็โอ้โห พระจันทร์สวยมา
ลงก่อนแล้วขึ้นใหม่นะคะ
เหลือเกินค่ะ มาช่วยย่าหนิงดูหน่อยความสวยงามนี่ค่ะ ค่ะ มาค่ะค่ะ มาเข้ามาดูค่ะ
ช่องหนูนาสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะช่องหนูนาค่ะหนูนาพาไปดูนะคะ
โอ้โหสวยจริงๆถ่ายให้ FC ดูนะคะ ตอนนี้นะคะ
วันนี้เรามาดูองค์ปู่คาบแก้วกันนะคะ
องค์ปู่คาบแก้วมาดูนะคะ มาดูค่ะ มาขอพรค่ะ ทุกคนขอพรเลยนะคะตอนนี้อธิษฐานขอพรได้เลยค่ะ
มาขอพรได้เลยนะคะขอพรค่ะพี่น้อง
อธิษฐานขอพรได้เลยนะคะ ตอนนี้ใครอยากจะได้อะไรนะคะ นี่ค่ะ
สวยมากเลยเนาะ
สวยมากเลยค่ะใครอยากจะได้อะไรอธิษฐานขอพรองค์ปู่เลยตอนนี้ค่ะ ค่ะส่งหัวใจสีแดงบวกพลังบวกมาให้คุณนะคะ
มันเป็นตำแหน่งของ
คุณสะหลวย
พระจันทร์ เป็นตำแหน่งของพระจันทร์กับตำแหน่ง
หัวใจสีแดง คุณธนกรสวยจริงๆครับ
องค์ปู่นะคะที่เรามาบังเอิญเห็นนะคะ
ถ่ายรูปไว้ครับ ค่ะ ถ่ายรูปไว้แล้วค่ะ
บังเอิญเห็นนะคะบังเอิญพอดีบังเอิญหนูนามา
นี่
ย่าหนิงเรียกหนูนาหนูนาก็หันมาเห็นพอดีนะคะ
ใช่ ค่ะไม่รู้ว่าเจ๊หนิงคิดยังไงตามหนูนามา
<laughs> ย่านี่
แต่ก่อนเจ๊หนิงจะไปรอนู่นเห็นหนูนาเอ๊ะหนูนาเข้าไปทำไมตามหนูนามา
ย่าหนิงบอกหนูนาจะไปไหนหนูนาบอกว่าจะไปสวนผัก
นะ แล้วพอดีมาเห็นพระจันทร์สวยนะคะ
มาเห็นสักทีเป็นบุญตานะครับ
หันกลับมาพอดี
นี่ มาดู
ดูอะไรกันครับผม
มาดูแม่กับพี่มาดูช่องย่านี่เขามาดูช่องย่าเร็ว
ย่าหนิงดูเลยครับ ดูหน่อยครับ
นี่มาดูช่องย่านี่
อ๋อเขาเรียกไงครับ
อ๋อปู่คาบแก้ว
ปู่ครับแก้วนะครับพี่หนูนามีไหม
โอ้นี่เห็นไหมท้องฟ้าสีม่วง
มีค่ะหามุมเลยค่ะ
โอ้ของพี่หนูนาชัดเจนเลยอ่ะ
อะไรพี่หนูนาไม่ใช่สีไม่ม่วงม่วงเหมือนย่า
<laughs> แต่สีก็กล้อง
อ๋อเออ
ของ
ไม่เหมือนกัน
สีไม่เหมือนกัน
ย่าสีม่วง
กล้องไม่เหมือนกันเนาะ
ของย่าสีม่วงดูสิ
เดี๋ยวดูของผมบ้างนะครับ
กล้องไม่เหมือนกัน
ค่ะมาดูค่ะสวยจริงๆค่ะ
ถ่ายคลิปนะ
ใช่ครับ
ถ่ายคลิป
ปู่พระจันทร์องค์ปู่ตรง
เดี๋ยวนะ
พ่อปู่หอมีจันทร์
ปากพอด ค่ะตอนนี้กำลังจะขึ้นไปสูง
ปู่หอมจันทร์
ฮะจริงเหรอ
ขึ้นแล้วนะคะ
ปู่หอมจันทร์
เริ่มจะสูงขึ้นแล้วนะคะ
ปู่หอมจันทร์
ค่ะ
เอาถ่ายเอาหาเอา
สวยๆจ้าค่ะขอบคุณ
เปล่าครับผมจะหาเล็ง
ค่ะ
ค่ะมาดูค่ะมาดูกันค่ะ
เรดาร์ครับ ต้องหาเล็งเรดาร์ก่อน
ภาพนี้สวยมากเลยนะคะ อธิษฐานเลยนะคะอธิษฐานค่ะใครอยากได้สิ่งไหนอธิษฐานเลยตอนนี้ค่ะ
อันนี้ตรงปาก โอ้ไม่ได้ว่ะ
<coughs> เอา
ไม่หาชมยากนะคะ
โอ้จุดตรงพี่หนูนานี่ตรงเป๊ะ
ท้องฟ้าสีม่วง
ตรงเป๊ะเลยใช่ไหม
ท้องฟ้าสีม่วง
ใช่มันตรงเป๊ะเลยอยู่นี่
และหาชมยาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำปกก่อนนะ
โฟกัส
นะคะตอน
แป๊บหนึ่ง
อยู่นี่
นี้นะคะเพราะว่า
โฟกัสอยู่ที่ต้องเป็นจุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะคะ
ถ้าไม่ใช่จุดอื่นไม่เห็นนะคะ
ใช่ครับ
จุดอื่นไม่เห็นค่ะเดี๋ยวพี่หนูนาถ่ายก่อนแป๊บนึงจะออกไปนะ
จุดนี้จุดเดียวค่ะ
ถ่ายกล้องของพี่ต่อธวัฒน์ก่อนนะคะแป๊บนึง
ไม่ได้เอียงไม่ได้
ใช่ค่ะพระจันทร์
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง
เลื่อนขึ้นแล้วค่ะพระจันทร์เริ่มจะเลื่อนขึ้น
TC Channel นะคะสวัสดีนะคะกกอกสเตชันและหนูนาพาไปดูจ้า
เรื่อยๆแล้วนะคะ
ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ได้สักภาพนึงก็ยังดี
เอามาสิเอาเข้ามา
มาขอพรกับองค์ปู่ปาริจิตนาคาด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวมันตรงนี้พอดีครับ
นี่มาตรง
สวัสดีค่ะ